นอนลง
มาเข้ากรงเข้ากรงเร็วมาเนี่ย เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว กรงไหนของตัวเอง นี่เข้ากรงเร็ว
ไม่เปิดมันจะเข้าได้ไง
อ๋อลืมเปิดเหรอ อ๋อเข้ากรง เข้าไปอยู่ในกรงซะ ตัวอื่นนะมาเร็ว เข้ากรงเข้ากรง มาเร็วเข้ากรงเลยไม่ต้องหลบหน้า <coughs> มาเร็วมานะ <laughs> ระโบ เข้ากรงสิ เอาจี๊ดจี๊ด จี๊ด เข้ากรง ไม่ต้องไปหลบ พอร์ตเข้ากรง พอร์ตเข้ากรงแล้ว มาไม่ต้องจ่อยมึงอ่ะ ไอ้จ่อย <laughs> ไม่ใช่กรงนั้น อันนี้นะ <laughs> มานี่มา กรงนี้อู้ท้องไหมเป่งเชีย จี๊ดมาเข้ากรง เดี๋ยวจี๊ดตัวเดียวมาเร็วจี๊ด จี๊ด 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 อุ้มมา อ่ะเข้ากรง รู้ชะตากรรมตัวเองซะ นี่แหละครับหมาทั้งสี่ตัว ต้องโดนขัง